เคยไหม ความรักที่คิดว่าจะไปจนสุดทางแต่กลับจบลงด้วยการถูกบอกเลิกแบบไม่ทันตั้งตัวนี่คือเรื่องราวที่แคทรียา อิงลิชยอมเปิดใจครั้งแรกและครั้งเดียวหลังจากถูกแฟนต่างชาติล่มงานมั่นกลางอากาศโดยไม่ได้เตือนสติเธอไว้ก่อน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรทำไมเธอถึงเลือกเก็บเรื่องส่วนตัวไว้คนเดียวและบทเรียนที่ได้จากความรักครั้งนี้คืออะไร ตามมาอ่านเลย เริ่มต้นด้วยความรวดเร็วจนแทบไม่ทันตั้งตัว แคทรียาเล่าถึงการพบปะกับแฟนเก่าครั้งแรกว่าไม่ได้รู้สึกอะไรมากนะแค่เห็นว่าเขาดูดีเป็นฝรั่งรูปร่างดีมีความสุภาพ ซึ่งในเวลาไม่ถึงปีความสัมพันธ์กลับพัฒนาเร็วจนถึงขั้นขอมั่นกันแล้ว แม้เธอจะรู้สึกตื่นเต้นแต่ก็ยังไม่ได้เปิดใจให้ใครรู้ด้วยความคิดว่า การมั่นอาจไม่ใช่จุดจบของความสัมพันธ์เสมอไป แต่แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นกลับทำให้เธอต้องเจอกับความเจ็บปวดที่ไม่คาดคิด จุดเปลี่ยนที่ทำให้ความสัมพันธ์พังลง เราเริ่มรู้สึกว่าเขามีนิสัยที่แตกต่างจากที่เราคิด แคทรียาเล่าด้วยน้ำเสียงเศร้า เขามักจะปิดใจเมื่อถูกถามถึงปัญหาไม่ยอมสื่อสารจนเราเริ่มไม่แน่ใจว่าเขาคิดอะไรอยู่ สถานการณ์แย่ลงเมื่อเขาเดินทางกลับประเทศเพื่อธุระแต่กลับหายตัวไปเป็นเดือนโดยไม่ติดต่อทำให้เธอรู้สึกแพนิคและโทษตัวเองว่าอาจทำอะไรผิดไปโดยไม่รู้ตัว และนี่คือสิ่งที่หลายคนอาจไม่รู้ เราไม่ได้รีบร้อนจะแต่งงานแต่เขากลับเสนอเร็วเกินไป แคทรียาเผยความรู้สึกภายหลัง เราไม่ได้ศึกษาตัวตนของเขาอย่างจริงจังพอ และนี่คือจุดที่ทำให้ความสัมพันธ์จบลง แต่ที่น่าสนใจคือเธอยังคงมองในแง่บวกว่า ถ้าเขาไม่ใช่คนของเราอย่างน้อย เขาก็อาจเจอคนที่ใช่สำหรับเขาส่วนฉันก็จะเจอคนที่ใช่สำหรับฉัน ข่าวลือ มือที่สามที่ตามติดเธอมาตลอด แคทรียาเผชิญกับข่าวลือหลายครั้งที่เธอถูกกล่าวหาว่าเป็นมือที่สามในความสัมพันธ์ของคนอื่น ซึ่งเธอไม่ได้ปฏิเสธหรือโต้แย้งแต่เลือกที่จะปล่อยให้ข่าวเงียบไปเอง ด้วยความเชื่อมั่นในตัวเอง เราไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนแล้วใครจะไปสนใจชีวิตเราลึกๆเลย บทเรียนจากความรักครั้งนี้ อย่ารีบด่วนตัดสินใจ แคทรียาสรุปบทเรียนหลัก โดยเฉพาะเมื่อคุณยังไม่ได้ศึกษาตัวตนของคนคนนั้นอย่างจริงจัง ด้วยอายุที่เข้าสู่วัยทองแล้ว เธอเลือกที่จะโฟกัสกับการใช้ชีวิตของตัวเองมากขึ้น ฉันไม่จำเป็นต้องพึ่งใคร ถ้ามีคนอยู่ข้างๆก็ยิ่งดี แต่ถ้าไม่มีก็อยู่ได้เหมือนกัน แล้วคุณล่ะ คุณคิดว่าแคทรียาทำถูก หรือผิดที่เก็บเรื่องส่วนตัวไว้คนเดียว หากคุณอยู่ในสถานการณ์เดียวกันคุณจะเลือกเปิดใจหรือเก็บไว้ คุณเห็นด้วยกับความคิดของเธอที่ว่า การไม่จัดงานแต่งงานไม่ได้เป็นปัญหา หรือไม่ คอมเมนต์บอกเราได้เลย และอย่าลืมติดตามเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจจาก The Bangkok Insight เพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์และโซเชียลมีเดียของเรา